ตัวเป็นสาวอีเวนต์นะครับผมก็ได้แต่งตัวไปแล้วนะครับขาวดำนะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วผมก็จะเข้าไปในอีเวนต์ แล้วไปดูกันว่าจะมีใครช่วยเราไหม มาดูกัน แล้วเราก็เข้าไปในนี้แล้ว แต่ทำไมหลุดช้าจังอ๋อหลุดแล้ว นี่แล้วเราก็จะทำไมมันบั๊ก นี่แล้วเราก็จะเข้ามาเนี้ยนะเอ้ยผมกดอะไรนี่ งง ไปอีเวนต์ เออผมกดอะไรนี่ เข้าเกม โอเคจะมีคนช่วยเรา เอ้ย
It's what the kids call epic fail.
หลบก่อน ผมหลบก่อน หลบก่อน เออผมต้องวิ่งตารางดุยไปใช่ไหม
Lightning bolt shoot from my fingertips!
ตกใจหมดเลย
Dog, the dog with the butter, butter dog,
ตกใจ หมดเลย
Lightning bolt
got the butter
ผมตกใจ
shoot from my
on it.
หมดเลย มันจับสเกร์ผมสะดุ้งเลย
Dog, the dog with the butter,
สะดุ้งเลย
dog, got the butter on him.
งง มาก
The dog
มันจับสแกร์
butter on the dog.
มันจับสแกร์ผม
The dog with the butter, butter dog,
ผมไปแล้ว โอ้ยอุ้ย อีกแล้ว ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว ผมไม่ใช้สิบ Robux หรอก เออ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะว่ามีใครช่วยไหมได้ช่วยหนึ่งคน มันก็จะมาดักไว้อย่างนี้ อือเพื่อนเราก็เพื่อนเขาก็ช่วยแล้ว
Butter dog, the dog with the butter, butter dog,
โอเค เพื่อนเขาก็ช่วยแล้ว โอเค เรามาเก็บขนมหวาน ฮะ ชุ่ง เฮ้ยตะละเร็วตะละละ
butter, butter dog, got the butter on it.
โอ
The dog with the butter, butter dog.
้ เดทเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม มันมี พวกอีเวนต์เยอะ ไปดูของอะไรนิดหน่อยดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมใส่อะไรไปมั่ง เออ ผมก็มีท่าพัดลมหนึ่ง อืม ก็ยัง ก็ยังดูดีอยู่ ผมมีเท่าไหร่ ไม่มีเลย เอ้ย ไม่ต้อง ผมก็ยังไม่มีตังค์พอ ไม่มีตังค์พอ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหมดรอบเมื่อไหร่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหมดรอบเมื่อไหร่ เฮ้ย จะหมดรอบแล้ว โอเค อืม เราก็ไม่รู้เหมือนกัน รอก่อน มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอเค ไปช่วยไหม หลบก่อน โอ้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันวิ่งเร็ว จะวิ่งถอยหลังก็ไม่รู้เหมือนกัน จะวิ่งถอยหลังดีไหม โอ้ มันมีเพื่อนช่วยคนหนึ่งแล้วเขาก็กำลังจะจัมป์สแกร์นะ เออคนนี้ก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ มา ไปหลบก่อน หลบที่อื่น มันก็จะอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นมีไหม อุ้ย มันจัมสแกร์ผม ผมคิดว่าหลบได้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าหลบได้แล้วเนี่ย ถ้ามีคนตายผมจะไปช่วยโว้ย อืม ผมก็คิดว่ามันจำสแกร์ได้
Father Grigori.
โอเค ผมก็จะอยู่ที่ ที่หก เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเล่นอะไรลงไป แล้วก็มา มาอยู่ในนี้ มาอยู่ในนี้ เราจะมาอยู่ในนี้กัน เออ ผมเพิ่งสังเกต ทำไมผมชุดหาย ผมชุดหาย เดี๋ยว งง ผมชุดหาย ชุดหายกลายเป็นตัวโป๊ะ กลายเป็นตัวโป๊ะ
Cuteness overload. Is this cuteness overload? This has to be cuteness overload. Well, looks like someone has a chronic case of cuteness overload.
โอ้มีคนตามหาแล้วบนพูดอะไร
<gasps> Cuteness overload. Is this cuteness overload? This has to be cuteness overload.
เฮ้ ย มันก็กำลังจะไป
Well, looks like someone has.
มีสองตัว เดี๋ยวผมดูสิ ตัวหาย เออ สำหรับ
Is this cuteness overload? This has to be cuteness overload.
ผมก็ไม่รู้ เหมือนกันว่าทำไมมันตัวหาย
Well, looks like
เราก็วิ่งไปนะ หลบตรงนี้ มันเข้ามาได้หรือเปล่า มาหลบตรงนี้กัน เออ ผมคิดว่า ผมคิดว่าเราก็น่าจะไปช่วยเพื่อนนะ เฮ้ย แต่มันเข้ามาแล้วไปก่อน หลบไปก่อน ไปเก็บลูกกวา อืม ไปแล้ว เขาตาย ไม่น่าไปช่วยเลย เก็บอันนี้อีก มันจะมีอะไรมาช่วยได้อีก <laughs> ผมเกเขา ไปแล้วนะ ได้ไปเก็บไว้นี้โป้ได้แล้ว เราเห็นตรงนู้นไหม มันกำลังไล่อยู่ ไป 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 โอ้ ไปเร็ว นี่ผมก็มี โน้ โอ้ โอเค ผมอยู่ที่สี่ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย